อ่ะ แถวสุดท้ายให้สามารถโชว์ฝีมือ สามารถจะทำได้หรือเปล่า เออ เอาเกียงที่เป็นพลาสติกนะมาเกลี่ยขี้ปูนออกเด้อ เกลี่ยใส่คุก็ได้ ขี้ปูนนี่ เอาขี้ปูนนี่เกลี่ยใส่คุ เกลี่ย
เกียงเลย เกียง
ขูดอันนี้แล้วไปผสมน้ำใหม่แล้วไปใส่อยู่ร่องนี่ นี่ ขี้ปูนนี่ เออ
โอเค ก็ได้ความเยอะเลย
เออ แบบนั้นแหละ เบิ่งว่ามันตรงกันบ่ เอาบัดนี้ ค้อนตี ห้ำใส่เลย เนี่ย อยู่นี่ตามเด้อ ปูน ปลายปูน เออ เห็นบ่นี่ มันบ่ค่อยตรงกัน เออ เวลาเฮาสิดึงแบบนี้ เฮาต้องเฮ็ดแบบนี้ นี่ จับหัวนี่ ดึงเอาไว้นะ จับดึงเอาไว้ แบบนี้ เฮาดึงแบบนี้ มันบ่ไปได้ปูนนะ เอา บัดนี้ปาด เด้อ สวยงาม อันสุดท้ายนี่มันสิยากได้บัดนี้ อันสุดท้าย เพราะมันต้องพอดีปูน นะ เดี๋ยว ถ้าเบิ่งอันสุดท้าย นี่เห็นว่าอันสุดท้ายมันสิห่างแล้วบัดนี้เด้ เออ มา ไปใส่ อ่ะ อันสุดท้าย
แล้วสูงแล้วสูงอยู่นี่ไว้นะ
อ่ะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเอาลังของลังอะไรเคลียร์ เอามาย้ายไว้ฝั่งนี้